ศึกลูกหนังไทยลีกหรือว่าลีกสูงสุดของเมืองไทยนะครับเดินหน้าจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี 2539 นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 24 แล้วครับทีมแชมป์ในครั้งที่ 24 ตกเป็นของ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายระหว่างทางการจัดการแข่งขันนะครับตลอด 24 ครั้งที่ผ่านมารวมครั้งนี้ด้วยเนี่ยมีเรื่องราวให้จดบันทึกมากมายในแง่ของสถิติและในแง่ของประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำนะครับนี่คือ 10 เรื่องราวใน 1,000 เรื่องราวที่เกิดขึ้นบนแวดวงลีกสูงสุดของเมืองไทยครับ ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเทคโอเวอร์ทีมมาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมกับย้ายฐานทัพไปปักหลักที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเริ่มต้นจากสนามเขากระโดงในช่วงแรกใช้ชื่อทีมว่าบุรีรัมย์ PA ก่อนจะเปลี่ยนชื่อทีมมาเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งยอดทีมจากแดนอีสานใต้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นทีมแรกของเมืองไทยนะครับในการคว้าแชมป์3สมัยติดต่อกันในปี 2013 14 15 และกลายเป็นทีมที่คว้าแชมป์มากที่สุดในเวลาต่อมาครับ ฟุตบอลลีกอาชีพของเมืองไทยเติบโตพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องฤดูกาล 2019 กวางซงมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดกลายเป็นทีมฟุตบอลจากโซนภาคเหนือทีมแรกที่ก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ไทยลีกแต่ในการคว้าแชมป์ครั้งนี้นอกเหนือจากแชมป์หน้าใหม่และประวัติศาสตร์ของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดแล้วยังเป็นครั้งที่ต้องชี้วัดด้วยผลการแข่งขันในวาระสุดท้ายหลังเชียงรายยูไนเต็ดมีแต้มเท่ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ 58 แต้มแต่ว่าในส่วนของ Head to Head นั้นดีกว่านะครับในการเจอกัน 2 นัดในฤดูกาล 2019 ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะไป 4-0 และอีก1เกมบุกไปเสมอมา 0-0 นะครับก่อนหน้านี้นะครับไทยลีกครั้งที่ 4 ปี 1999 เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหลังมี 4 ทีมมีแต้มเท่ากัน 39 แต้มประกอบไปด้วยทหารอากาศท่าเรือเทโรและโอสถสภานะครับสุดท้ายทหารอากาศผงาดคว้าแชมป์เนื่องจากผลต่างประตูได้เสียนั้นดีกว่าครับ การคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในเมืองไทยฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ของ BG ปทุมยูไนเต็ดส่งผลให้ BG กลายเป็นทีมแรกที่สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดหลังจากตกชั้นนะครับ โดย BG ปทุมยูไนเต็ดตกชั้นในปี 2018 เพียงปีเดียวก็สามารถหวนกลับมาสู่เวทีลีกสูงสุดแบบรวดเร็วด้วยการเดินหน้าคว้าแชมป์ไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2019 แต่ที่ยอดเยี่ยมไปกว่านั้นกลายเป็นสโมสรแรกของเมืองไทยครับที่ตกชั้นแล้วกลับมาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดอย่างรวดเร็วอีกทั้งยังกลายเป็นทีมแรกที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดเร็วที่สุดก่อนปิดฤดูกาล 6 นัดครับ ปทุคะนองสมุทรสงคราม FC ก้าวขึ้นมาเล่นไทยลีกตั้งแต่ปี 2008 นะครับยอดทีมจากลุ่มแม่น้ำแม่กลองสร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลไทยมากมายทั้งเรื่องของการเชียร์และผลงานการแข่งขันแม้ว่าจะประสบปัญหาอยู่บ้างนะครับในเรื่องของงบประมาณในการออกสตาร์ทฤดูกาลแต่ก็รวมพลังสร้างใจเอาตัวรอดได้เสมอนะครับสมุทรสงครามโลดแล่นอยู่บนลีกสูงสุดตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2014 สมุทรสงคราม FC กลายเป็นทีมระดับจังหวัดในไทยลีกทีมแรกนะครับที่มีบริเวณพื้นที่จังหวัดเล็กที่สุดในประเทศไทย 416.7 ตารางกิโลเมตร มีเขตปกครองเพียงแค่ 3 อำเภอเท่านั้นนะครับ ประกอบไปด้วยอำเภอบางคนที อัมพวา และอำเภอเมืองนะครับ แต่ผลงานในสนามของเหล่าปะทุคะนองที่แสดงออกมาไม่เล็กอย่างที่คิดครับ อินทรีอัคนีไทยฮอนด้าเคยโลดแล่นบนลีกสูงสุดในช่วงปี 2006-2007 ก่อนที่สโมสรแห่งนี้เริ่มก่อร่างสร้างทีมมาจากระดับโรงงาน มีอันต้องตกชั้นไปนะครับ การตกชั้นในครั้งนั้นทำให้สโมสรจากย่านลาดกระบังนะครับหลุดไปไกลถึงระดับลีกภูมิภาคเลยครับ แต่ด้วยความใจสู้ไม่ย่นย่อต่อเส้นทางลูกหนัง ไทยฮอนด้ากัดฟันสู้ 10 ปีนะครับ จึงหวนกลับมาสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งในปี 2017 กลายเป็นทีมแรกของประเทศไทยที่ตกชั้นจากลีกสูงสุดและหลุดไปไกลถึงลีกระดับล่าง นั่นคือลีกภูมิภาคก่อนที่ปี 2016 โค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดชาติไทยจะพาทีมคว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 ผงาดสู่ลีกสูงสุดในฤดูกาล 2017 ครับ สถิติการสังหารประตูเร็วที่สุดของไทยลีกยังคงเหนียวแน่นมาตั้งแต่ปี 2001 นะครับ สถิติที่เกิดขึ้นตลอดกาลของแวดวงฟุตบอลลีกสูงสุดของไทยถูกจดบันทึกไว้โดยนิรุตคำสวัสดิ์ดาวยิงของสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทย ใช้เวลาเพียง 9 วินาทีในเกมที่เสมอกับสินธนา 1-1 ที่สนามสุพัชลาไสยเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมปี 2001 จนถึงปัจจุบันนะครับผ่านมา 20 ปีหรือว่า 2 ทศวรรษแล้วยังไม่มีนักเตะคนไหนทำลายสถิตินี้ลงได้นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแวดวงฟุตบอลลีกสูงสุดของเมืองไทยนะครับ มีเรื่องราวให้น่าจดจำมากมาย และหลังจากนี้ไปคงมีประวัติศาสตร์สถิติหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ